จักจั่นกินน่ะ
มีต้นกล้วยพี่น้องต้นกล้วยกับรำแล้วก็ใบกระถินกับผมเนาะ คันถ้าบ่มีกากน้ำตาลหรืออันเกลือแกงก็ใส่ได้คือเก่าเนาะ
โอ้บ่ต้องก็ได้คันบ่มีนี่แบบนี้มันกินง่ายเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ นี่เอาแบบอุยุอาญะแบบนี้
ให้งัวกินคือเก่าพี่น้องครับผมเพราะว่า
เขาได้กลิ่นหอมของต้นกล้วยเพราะเขาหมักอยู่แล้ว
ว่าไงว่าเฮ็ดแบบต้นทุนแบบประหยัดแบบบ่ต้องใส่กากน้ำตาลเนาะ
อืม
เฮ็ดได้กันแต่ว่าคุณค่าทางอาหารมันสิ ดีบ่ก็ดีคือเก่าครับผมแต่อาจจะขาดแค่ขาดน้ำตาลซื่อเนาะกากน้ำตาลซื่อบ่เป็นหยังดอก ใส่แค่ห้ำกับมันต้นกล้วยกับกกกระถินก็พอแล้ว ถ้าสิใส่เกลือ ก็ได้แล้วแต่มักเนาะแล้วแต่ชอบเนาะครับผม
แม่น
นี่พี่น้องเป็นห้ำครับผมนี่ห้ำให้บ่นี่ เอาไปห้ำเลยพี่น้องผสมให้เข้ากันเลยพี่น้องเห็นบ่ทั้งสามอย่างนั่นแหละ สามอย่าง ถ้าพี่น้องบ่ใส่กากน้ำตาลพี่น้องใส่เกลือแทนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ผมสิบ่ใส่กับผมแบบธรรมชาติก่อน แบบบ่ต้องให้เพิ่นเห็นบ่มาเลยเห็นบ่นี่มาเลยบ่พี่น้องมาวนแล้วไงงัวหน่อยเห็นบ่นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เราก็สิเอาอันพวกพลั่วพวกขาดเนาะมา ขุดออกมาไอ้โกอันนี้ก็
เอาขาดมาผสม
เออเว้าบ่ถือเว้านี่แต่เออเว้าแน่โอ้ยลงเทื่อลงหน้าลงหลังเว้ย
มาตีผสม
เว้าโลดเว้าธรรมชาตินี่แหละบ่ต้องมีบทดอกเทื่อก็ลงเนาะ จักว่าหยังเว้ยจักสมจักหยังจักขาดหยังก็ว่าบ่ฮู้ลงหน้าลงหลัง บ่ได้เว้าโลดเว้าบ่ได้เว้าโลดเทื่อลืมเว้ยคนนี้อะไรก็ลงหน้าลงหลังเว้ยบ่ฮู้แล้วจักเว้าหยัง
ว่างัว กิน ยังก็
อันนี้ผสมพี่น้องผสมใส่กันครับผมสามอย่างครับผม แต่บางคนคือบ่ใส่เกลือใส่เกลือก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ ใส่เกลือแกงเฮาก็ได้
มีเกลือก็ใส่เกลือโลด
มีเกลือใส่เกลือโลดครับพุด แล้วแต่ใส่ เฮ็ดอันคล้ายๆสูตรอันก็อาหารแกะอาหารแพะเนาะ สูตรเดียวกันนั่นนี่
แม่นโปรตีนสูงแฮง
หมอกินเลยบ่นั่น หมอกินเลยบ่นั่นกินเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ งัวน้อยยังชอบเลยเห็นบ่งัวน้อยกินเลยพี่น้องเห็นบ่ ว่าใบเป็นใบกระถินเนาะพี่น้องเฮาแบบว่า เฮาจะแนมข้ามเพิ่นก็ว่างัวกินได้คือกันพี่น้อง คันมีเครื่องสีง่ายคักคันมีเครื่องสีแล้วนี่ มีเครื่องสีนี่บดเข้ากันหมดเลยมุนอะยะ ละเอียดพี่น้อง
ระวังงัวเตะได้ย่างอ่ะ
คลิปนี้พี่น้องสินำเสนอไปว่าอาหารพื้นบ้านง่ายๆของอาหารงัวกับผมนี่แหละ เฮ็ดบ่ได้บ่ยากพี่น้อง คันเรามีเครื่องสับเครื่องบดหญ้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาเอามา ลิมาหยังเนาะ ต้นกล้วยเฮาก็สับๆๆเอาพี่น้องก็มาผสมกันกับห้ำกับผมคน คลุกเคล้าเอิ้นน่ะคลุกเคล้าโคเลโคเลเข้ากันแหละพี่น้อง
จะเห็นไปแล้วก็
ให้มันเข้ากันครับผมเข้ากันเสร็จเราก็นำให้วัวกินเนาะ นี่ครับผมอันนี้เป็นอาหารง่ายๆพี่น้องครับผม นี่ตัวนี้งัวกินได้บ่พี่น้องใบกระถินมักได้ว่ามัน คืองัวกินได้หมดพี่น้องบ่ต้องว่าจำกัดว่า พี่น้องบ่ต้องถามเลยผมว่าบ่ต้องงัวน้อยกินได้บ่กินได้คือเก่าครับผมบ่ต้องว่าถามว่างัวแก่งัวท้องงัวบ่ท้องกินได้หมดครับผม บ่เป็นอันตรายครับผมว่าเป็น อาหารแบบ อาหารงัวแบบพื้นบ้านง่ายๆเลยว่า มานี่พี่น้อง ผมให้เข้ากันครับผม คลิปก่อนก็มีแหละพี่น้องแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันได้พี่น้องแตกต่างที่สัดส่วนและการผสมเนาะ ตัวนี้มันสิมีอันกุกกระถินนำครับผมมันก็บ่ได้ว่ายากดอกพี่น้องหาทั่วไป
ไปเล่นทางใด ตื่นแล้วไปเล่นน้ำเอื้อยอีหยังล่ะคะ
อาหารงัว
เพิ่นนอนหลับติแม่มาหับ ใส่จั่งซี้มันสิอุยุอะยะก็สร้างบ่เข้ากันแต่มันก็กิน
นี่เห็นมันบ่พี่น้องมันมีข้อเสียอยู่พี่น้องมันเครื่องสีพี่น้องมันเลยบ่เข้ากันกับผมแต่ว่าก็ดีอยู่ดีกว่าให้มันกินไปพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้มันเข้าก็ดีต้องใส่เครื่องสีเนาะ
เออมันเข้ากับมัน
บ่
แบบนี้มันก็กินดีคือเก่าเบิ่ง
กินดีบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ใบกระถินครับผมกับอันต้นกล้วยห้ำครับผมแค่3อย่างนี่ไม่มีเกลือตัวนี้
เออ แทนหัวอาหารได้เลย เราบ่ต้องไปซื้อหัวอาหารหัวอาหารมันแพง นี่ พี่น้อง ประหยัดแรงเลยนี่เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราบ่ต้องไปซื้อหัวอาหารดอกแบบนี้งัวอ้วนคือกันคันเราขยันเฮ็ด
แม่นอยู่แต่ว่าต้องขยันเฮ็ดได้หั่นแหละ
แม่น
ต้องพยายามตัดต้นกล้วยมา
กฐินหาบ่ยากดอกพี่น้องหาเก็บเอานำข้างทาง
หั่นมาสับ
หรือข้างรั้วข้างสวนเรามีประหยัดต้นทุนหลาย
ประหยัด ต้นทุน ไม่ยากพี่น้องนี่เป็นสูตรง่ายๆแต่ห้ำลงทุนห้ำจักหน่อยแน่
เออรำก็ซื้อแค่100กระสอบหนึ่งโอ๊ยให้กินได้เป็น 10-20เทื่อพู้นพี่น้อง
เห็นบ่นี่ ถ้ามีเครื่องสีเนาะมันก็ง่ายได้พี่น้องนี่บอกถึงถ้ามีเครื่องสีได้
อืม เออ
ถ้ามีเครื่องสีเครื่องบดนี่มันง่าย
เออถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องสีก็เฮ็ดแบบคืออั่น
คือผู้ค้านี่ล่ะ
เฮ็ดอยู่ในตอนนี้นี่ล่ะนี่มันกินดีคือเก่าพี่น้อง
คือผู้ค้า
เขากินบ่เลือกเลยนี่
นี่แหละ มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ
อืม
ข้อเสียคือว่ามันบ่เข้ากันปานใดเพราะว่ามันบ่มีเครื่องสี
แม่น
แต่ว่ามีเครื่องสีคือสิมุนอัญญะละเอียดเลยพี่น้องนี่แหละพี่น้อง
เออ
เห็นบ่พี่น้องกินดีบ่ครับผมนี่เห็นบ่พี่น้อง เสร็จแล้วตัวหนึ่งงัวทั้งหมดมีทั้งหมด4ตัวแล้วพี่น้อง
พู้นอีจันไปพู้น
งัว ทั้งหมด6ตัวแล้วพี่น้องเพราะว่าขายออก2ตัวครับผมเพราะว่าเลี้ยงบ่ไหวเนาะ มันคือว่าจำกัดสถานที่เลี้ยงมันมีน้ำหนักเนาะพี่น้องมันหาหม้องเลี้ยงยากครับผม
อืม
แต่ก็เดี๋ยวพี่น้องถ้าผมปลูกหญ้าก่อนครับผมที่จะพาไปเบิ่งหม้องปลูกหญ้าดีพี่น้อง คลิปก่อนเคยมีอยู่หม้องปลูกหญ้าแต่ว่าบ่ผ่านพี่น้องมันตายหมด เพราะฝนตกนำหันเนาะ เสียดายเด้
น้ำท่วมจ้ะ
น้ำท่วมตายหมดปีเหมือนกันพี่น้องเห็นบ่ช่วงฝนตกฤดูนั่นแหละ ช่วงนี้ก็โนรูเข้าน่ะโนรูนั่นแหละ นี่พี่น้อง เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องสับเราก็ทำได้คือกันเนาะว่าเราบ่ต้องสับเฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแหละ มีใบกระถินแล้วก็ รำแล้วก็ต้นกล้วยอ่อนต้นกล้วยแก่แหละ เน้นว่าเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ
อืม
กับกล้วยตีบแต่กล้วยอื่นบ่ขอแนะนำเนาะว่าบ่เคยเฮ็ดคือกันนะ
แม่นเพิ่นบ่กินดอก
ว่าบ่ขอแนะนำไหน มี FC ถามมาหลายคนอยู่ไอ้กล้วยอื่นได้บ่อันนี้ผมบ่ขอแนะนำครับผมขอแนะนำแค่สองอย่างนะกล้วยน้ำว้ากับกล้วยตีบแค่สองอย่างแค่นั้นแหละ
สิงัวเพิ่นกิน
กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยหอมนี่บ่ขอแนะนำผมอาจารย์มันบ่แซ่บคือมันบ่กินแหละง่ายกว่าเนาะ
อืม
ว่าย่านบอกไปว่า เสียโอ้ยอันนั้นเบิ่งในคลิปเพิ่นว่าได้ทุกกล้วยเพิ่นว่าอันนี้ก็บ่ขอแนะนำนะขอแค่สองอย่างพอต้นกล้วยที่เรามาสับผสมกับผม โอเคพี่น้องเนาะนี่ก็คลิปนี้มาบอกกันนะครับผม มีความรู้ดีมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่ากับผมช่องเกษตรบ้านนาซองครับผมเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาชมก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ได้มีแรงใจพี่น้องเนาะเฮ็ดความรู้ดีๆมาฝากพี่ต่อฝากน้องคือเก่ากับผมเนาะ
โอ้กินดีแฮงเนาะ
แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกับผมซอยกด ไลค์กด Subscribe กับพี่น้องกับผมจะได้มีกำลังใจพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นช่องบ้านๆพี่น้องแบบคนบ้านเฮาพี่น้องเนาะมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่ากับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังมากมายเนาะเฮา แม่บ้านเฮาลาไปก่อนเนาะครับผม
จ้า
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อใหม่นะพี่น้องครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง